อีกด้านหนึ่งได้เห็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำรัฐบาลไทยและผู้นำรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะโดยขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ระหว่างเยือนประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลาสามวันวันนี้เป็นวันที่สองแล้วได้กระชับความสัมพันธ์กันในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะดูเหมือนจะเป็นเรื่องหลัก เรื่องของประชาธิปไตยเรื่องของการเมืองนายกรัฐมนตรีได้ไประบุที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะตามการรายงานของสำนักข่าวเกียวโดนิวส์ว่าจะจัดเลือกตั้งในไทยปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าค่ะ เข้าสู่วันที่สองของการเยือนญี่ปุ่นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี โดยเมื่อวานนี้ได้ลงนามในบันทึกแสดงเจตจำนงหรือ เอ็ม โอ ไอ กับนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะนะคะเรื่องความร่วมมือในการพัฒนาเส้นทางรถไฟในประเทศไทยโดยรวมถึงเส้นทางระหว่างกรุงเทพและเชียงใหม่ตามรายงานของสำนักข่าวเกียวโดค่ะ ผู้นำทั้งสองประเทศตกลงเรื่องเพิ่มความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์และยืนยันคำมั่นของไทยที่จะกลับคืนสู่ประชาธิปไตยโดยเร็ว โดยสำนักข่าวเกียวโดนิวส์ระบุว่าพลเอกประยุทธ์ระบุว่าการเลือกตั้งน่าจะเกิดขึ้นก่อนสิ้นปีนี้หรือต้นปีหน้า สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานโดยอ้างคำพูดของนายกรัฐมนตรีอาเบะที่ระบุว่านายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาพยายามทุกทางเพื่อที่จะคืนประชาธิปไตยกลับสู่ประเทศโดยเร็วโดยญี่ปุ่นมีความคาดการณ์สูงว่าจะเกิดการปรองดองในไทยและจะกลับคืนสู่ประชาธิปไตยโดยเร็ว แต่ว่าการหารือเรื่องการเมืองดูเหมือนจะเป็นเรื่องรองนะคะเพราะว่าเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องเศรษฐกิจโดยเฉพาะในวันนี้วาระหารือก็คือเรื่องเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ทวิภาคีตลอดทั้งวันค่ะ โดยใน เอ็ม โอ ไอ ระบุว่าญี่ปุ่นมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโครงสร้างรถไฟทั้งสองฝ่ายระบุว่าโครงการมีความสำคัญอย่างมากเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจไทยและการเพิ่มการเชื่อมโยงในระดับภูมิภาค ในแถลงการร่วมระหว่างผู้นำทั้งสองระบุว่า ทั้งสองประเทศเห็นพ้องว่านานาชาติจะต้องยืนหยัดด้วยกันเพื่อต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายและรักษาสันติภาพและความมั่นคงระดับนานาชาติ การเยือนครั้งนี้มีความหมายอย่างไรต่อทั้งสองประเทศและผู้นำทั้งสองประเทศก่อนที่จะเข้ารายการดิฉันได้โทรศัพท์สอบสอบถามจากอาจารย์กิตติประเสริฐสุขผู้อำนวยการศูนย์เอเชียศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะว่าการเยือนครั้งนี้ในฐานะที่ญี่ปุ่นเป็นประเทศชั้นนำระดับ จี เจ็ด ประเทศแรกที่เชิญผู้นำไทยไปเยือนจะเกิดความหมายอย่างไรต่อประเทศไทยค่ะ
ก็ในมิติของการเยือนไทยการไปเยือนครั้งนี้คิดว่าทางรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะได้ประโยชน์เยอะนะครับ เพราะว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยคงให้การต้อนรับอย่างดี นะครับโดยที่คงจะมีข้อตกลงในหลายๆประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถไฟ เรื่องของโครงการทวายที่ญี่ปุ่นก็ เริ่มพร้อมที่จะเข้ามาร่วมมือกับไทยในการพัฒนาทวาย แล้วก็ยัง มีเรื่องที่ญี่ปุ่นอยากจะมา ลงทุนโดยใช้ไทยเป็นฐานกระจายไปใน Asean โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านไทยนะครับ
โลกตะวันตกก็อาจจะมองว่าญี่ปุ่นในฐานะที่เป็นกลุ่มประเทศ จี เจ็ด จะมีท่าทียังไงกับพลเอกประยุทธ์ตรงนี้การต้อนรับที่ดีขึ้นจะช่วยเปลี่ยนท่าทีหรือว่ามุมมองของโลกตะวันตกหรือว่าสหภาพยุโรปอย่างสหรัฐ
ครับ
ต่อประเทศไทยด้วยไหมคะจะส่งผลไหมคะ
อาจจะส่งผลบ้างได้เล็กน้อยนะครับแต่ไม่น่าจะมากครับไม่น่าจะมาก เพราะญี่ปุ่นเนี่ยยังไงท่าทีเขาเนี่ยจะต่างจากอเมริกาและยุโรปอยู่แล้วเพราะญี่ปุ่นนั้นเป็นประเทศในเอเชียอยู่ในภูมิภาคอยู่แล้วและญี่ปุ่นก็ต้องการที่จะ แข่งขันหรือว่าคานอำนาจกับจีนนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ปล่อยให้ไทยโดดเดี่ยวเกินไปญี่ปุ่นก็คิดว่าไม่เป็นผลดี ไม่งั้นไทยก็จะยิ่งใกล้ชิดกับจีนมากนะครับญี่ปุ่นก็เลยต้อง มาใกล้ชิดกับไทยให้มากขึ้นนะครับฉะนั้นมันก็เป็นเป็นเกมการเมืองในภูมิภาคซึ่งทางสหรัฐหรือว่ายุโรปเองเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาถึงจะเล่นเกมการเมืองในภูมิภาคขนาดญี่ปุ่นนะครับ
ถ้ามองในแง่ของการลงทุนเรื่องรถไฟความเร็วสูงที่ญี่ปุ่นเองก็ต้องการที่จะตั้งเป้าหมายเข้ามาลงทุนในไทยนะคะขณะที่จีนก็มองเรื่องรถไฟรางคู่ การไปเยือนของนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาในครั้งนี้ ทางจีนจะเฝ้ามองแล้ว น่าจะคิดอะไรคะอาจารย์
คิดว่าเงื่อนไขที่ทางจีนให้กับไทยเนี่ย ตอนนี้นับว่าเป็นเงื่อนไขที่อาจจะไม่ ไม่ดีนักสำหรับไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราดอกเบี้ย ที่จีนคิด สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าเรื่องการบริหารจัดการที่จีนจะเข้ามานะครับเพราะฉะนั้น การที่ที่ไทย ไปตกลงเรื่องรถไฟกับญี่ปุ่นเนี่ย ก็น่าจะส่งผลให้จีนมีท่าทีที่ประนีประนอมมากขึ้น ในในเรื่องที่ยังยังตกลงกันไม่ได้นะครับก็น่าจะเป็นผลดีสำหรับไทยนะครับ
โดยรวมอาจารย์ประเมินว่าไทยควรที่จะสร้างโอกาส อย่างไรให้มากที่สุดคะนายกรัฐมนตรีไทยควรจะทำอะไรเพื่อที่จะ สร้างความมั่นใจหรือว่ากระชับมิตรกับญี่ปุ่นให้มากที่สุดนะคะ
คิดว่าประการแรกนายกควรจะบอกเขาว่าตอนนี้เป็นสถานการณ์พิเศษ ซึ่งเราไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่อยากให้มันนานเกินไปนะครับแต่ก็อยากจะใช้เวลาช่วงนี้ในการจัดระบบทุกอย่างเพื่อให้เอื้อต่อการพัฒนาประเทศให้เอื้อต่อการลงทุนของญี่ปุ่น แม้แต่เรื่องของ connectivity การเชื่อมโยงนะครับก็จะผลักดัน ไปได้ให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็เรื่องระบบป้องกันน้ำท่วมประเด็นต่างๆที่ญี่ปุ่นเขาเขากังวลนะครับ เราจะเร่งทำตรงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาพิเศษที่เราจะสามารถผลักดันอะไรได้ตรงนี้ก็น่าจะเป็น สิ่งที่ทำให้ญี่ปุ่นเกิดความมั่นใจมากขึ้นนะครับ
อีกด้านหนึ่งก็ได้มีภาพเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะว่ามีกลุ่มคนเสื้อแดงไปยืนถือป้ายโจมตีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยเรียกร้องให้ยกเลิกกฎอัยการศึกในระหว่างที่ประธานเจโทรหรือว่าประธานอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นเข้าพบพลเอกประยุทธ์ที่กรุงโตเกียวและอีกสถานที่หนึ่งก็คือบริเวณกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นนะคะระหว่างที่ปลัดกระทรวงการต่างประเทศของไทยพบปลัดกระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นค่ะ